เดือด ILLSLICK แฉผู้จัดงานปมดราม่าคอนเสิร์ตแฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่นโซเชียล เกิดกระแสความขัดแย้งที่ร้อนระอุในวงการเพลงฮิปฮอปไทยเมื่อ ILLSLICK หรือ ILLSLICK ศิลปินชื่อดังได้มีปัญหากับผู้จัดงานคอนเสิร์ตซึ่งทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในโซเชียลมีเดีย เบื้องหลังเหตุการณ์ เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อ ILLSLICK ได้โพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียโดยกล่าวถึงความไม่พอใจเกี่ยวกับการจัดงานที่เขาได้รับการติดต่อให้ไปแสดงซึ่งมีการระบุถึงความไม่โปร่งใสและการจัดการที่ไม่เหมาะสมจากผู้จัดงานทำให้แฟนคลับและผู้ติดตามต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอในงานต่างๆด้านผู้จัดงาน ผู้จัดงานได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยชี้แจงว่าการจัดงานนั้นมีการวางแผนอย่างรอบคอบและพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ก็ยอมรับว่ามีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในกระบวนการจัดงานจริงซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ศิลปินและแฟนคลับ แฟนคลับของ ILLSLICK ต่างแสดงความเห็นสนับสนุนศิลปินของตนโดยเรียกร้องให้ผู้จัดงานรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานการจัดงานในวงการเพลงไทยดราม่านี้ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์และคาดว่าอาจมีการชี้แจงหรือการตอบโต้เพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่ายในอนาคตซึ่งจะต้องติดตามกันต่อไปว่าความขัดแย้งนี้จะจบลงอย่างไร ฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าผมเสพแต่ยาครับไม่เสพผลงานใคร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสงสารผู้จัด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าซ้อไวมาก คิดว่ายุ่งอยู่กับตึกถล่มอยู่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่คิดจะเปลี่ยนสันดานบ้างหรอแบบสักนิดก็ยังดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแฟนคลับลงคลิปตามไปส่งที่รถ นางบอกไม่ใช่ความจริงแบบที่ผู้จัดพูดแฟนคลับบอกสู้ๆนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าพี่อินกลับมาเอาดอกไม้แฟนคลับก่อนพี่ทิ้งไว้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ากูไม่เคยชอบมันเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าศิลปินแบบนี้ยังจะมีคนจ้าง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไหมไทยมนแคนดีกว่าเยอะกูบอกเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าศิลปินคนเดียวที่กูติดตามแต่เรื่องส่วนตัว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าต้องไปโหนกระแสเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าค่าตัวทำไมมันดู overrate มันผ่านมาได้และคนก็ยังสนับสนุน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าทนายขอโฟกัสแค่เรื่องที่น้องลี่บอกว่าโสดพอ คอมเมนต์ถัดมาอีกกล่าวว่าติ่งหายปกติจะเห็นติ่งมาออกเมื่อแก่ต่าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพ่อนักกวีทุยย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทำไมแพงจัง ดังมากหรอคนนี้ เขา ออกลูกรักแฟนคลับแหมมมมพ่อหมาจำเริญยะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากวีไม่กระจอก ใช้ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าสรุปดราม่า ILLSLICK ฝั่งผู้จัดงานจ้าง ILLSLICK แปดแสน บาทและฝั่งศิลปิน ILLSLICK บอกโอน ห้าแสนห้าหมื่น บาทและคิดค่ารถฝั่งผู้จัดอีก ห้าหมื่น บาทพอมาถึงหน้างานฝั่งศิลปินเห็นคนเยอะเลยคิดเพิ่มอีก หนึ่งแสน จากผู้จัดงานฝั่งผู้จัดเลยยอมจนวินาทีสุดท้ายและเรียกค่าตัวเพิ่มเรื่อยๆจนฝั่งผู้จัดทนไม่ไหวเลยเกิดเรื่องดราม่าเกิดขึ้นและสุดท้ายฝั่งศิลปิน ILLSLICK ไม่ขอรับค่าตัวในงานครั้งนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้ทุกคนก๊อปเขามาเหมือนกันครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าให้คอกับแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าพี่จะเปลี่ยนตัวเองกี่โมงคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใครอดังหรอมีพระไหมที่บ้าน คอมเมนต์ถัดมาอีกคอมเมนต์กล่าวว่าหล่อมากมั้งอีซุสขึ้นค่าจ้างตามอารมณ์ ปลอเน้นเสพไม่เน้นแสดงสันดานเสียหลายรอบละนะเมืองอติ่งก้อยเกิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า กล้าไปโหนปะละรับรอง ผู้จัดออกมาแฉเรียงตัวชัววีรกรรมเยอะจัด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า เอาจริงปะบรรดาแรปเปอร์ไทยยกย่องมัน มันก็มั่นหน้าที่จะทำนิสัยเสีย กูจะบอกให้นะแรปเปอร์ที่ปังจริงคือมิลลิไปโชว์เวทีระดับโลกแต่มิลลิเป็นผู้หญิงวงการแรปเปอร์ส่วนใหญ่ไม่ยอมรับเลยเงียบเงียบไปดราม่าแต่ไอ้นี้เพลงดีแต่อย่างอื่นพักเก่งจริงดีจริงโน้นเวทีระดับโลกไม่ใช่โชว์แค่ในผับติ่งก็อวยสับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดราม่ารายล้อมรอบตัวตัวสร้างดราม่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแยกแยะผลงานกับเรื่องส่วนตัวกันด้วยครับคนอื่นเลือกเสพผลงานแต่ผลชอบเรื่องส่วนตัวใกล้ตีหนึ่งแล้วต้องไปคูเวียงใหม่เนี้ย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถ้าเสพแล้วหลอน มึงควรเลิกเสพเสพแล้วสันดานเสียควรพัก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากูรู้จักแต่ชื่อรู้ว่าเป็นนักร้องดังแต่ไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไรได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขาแต่ละที ก็จะเป็นเรื่องทะเลาะกับคนอื่นทุกทีเรื่องงานบ้างเรื่องส่วนตัวบ้างสลับกันไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทนมานานแต่จ้างมาแล้วห้ารอบ มีเหตุผลอะไรที่ไม่จ้างคนอื่นและคนนิสัยดีๆมีอีกตั้งเยอะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า จะกี่ดราม่าก็ยังไม่ดับอยู่ดีเห็นจากที่ผ่านๆมานะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อีโก้เยอะซิบหาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ผมเคยไปเม้นเพจหนึ่งศิลปินคนนี้แหละครับทัวร์ลงผมทรงตรวจฉี่อีโก้จัดไอเด็กนี่ครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า การแจ้งนักแสดงน่าจะมีสัญญาเป็นลายลายลักษณ์จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันใครผิดสัญญาก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายกันไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หลอนคิดว่าตัวเองเบอร์หนึ่งมีด้วยหรอแบบนี้คนดูเยอะขอคิดเพิ่ม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่แกเขาคนจริงถ้าหุ่นยนต์จะอีกแบบ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้ากูพิมพ์คำว่า mistake ก็จะมีติ่งแต่มาถามว่า mistake คืออะไรถ้าไม่เชื่อลองพิมพ์ดู คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเป็นมานานแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าจ้างมาราคานี้ได้ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆมาได้เลยนะครับผมว่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าซ้อไปขุดมาอีกกับน่าจะยังมีอีกเยอะแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจ้างมันมาทำไมก่อนสันดานมันไม่ดีจะตาย ห้าร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโคตรแย่ขยับขาเป็นรูปตัวเอ็ม
พี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่งแปดแสนกว่าแม่งบอกโอนโอนห้าแสนห้าไอ้เหี้ยไอ้เย็ดแม่เนี่ยโอนไปสามแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่เฮียมึงรับงานผัวเมียมึงเย็ดแม่มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้มึงคิดค่ารถกูห้าหมื่นคนเยอะเกินสองพันเดี๋ยวแม่งคิดอีกแสนหนึ่งไอ้เฮียกูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้ายนี่ก่อนวันเนี้ยไอ้คนที่มันด่าผมว่าว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหมก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีกห้าหมื่นอีกสามหมื่นผมไม่ยอมมันเพราะว่าผมอะจัดกับมันมาห้ารอบตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับมันมันเขาไม่ได้ไว้หน้าผมแต่ผมไม่รู้แม่งคุยกับเมียมันยังไงแต่ว่าเรื่องเป็นมาทั้งหมดอะผมอะเต็มที่ที่สุดเลยครับให้แม่งฟ้องเลยนี่ของเนี่ยแม่งก็เอากลับไม่ได้นะไออิวเนี่ยของไออิวอะของแม่งอยู่กับผมเนี่ยล้านกว่าแต่ว่าถ้ามันจะกลับมาทั้งหมดอะผมจะให้ทุกคนมารับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในงานรวมรวมแม้กระทั่งเวทีแม่ค้าทุกคนกาดรั้วผมจ้างมาทุกอย่างแม่งมีราคาแต่ผมไม่ให้ของมันกลับก็งานให้มันเล่นตั้งแต่แม่งด่ากูเลยเว้ยแต่กูเห็นใจพวกมึงไงเงินน่ะกูไม่ได้อยากได้เลยเฮียแม่งแต่มันเจ็บใจอ่ะกูลูกผู้ชายอ่ะแต่กูว่าต้องเก็บไว้ในใจแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นไปได้อ่ะยันแม่กูอยากจะสอยหน้ามันด้วยซ้ำแต่กูก็ไม่อยากทำให้ที่นี่แม่งเดือดร้อนไง เดี๋ยวถ้าทุกคนจะต่อยผมจะให้ดีเจเปิดนะครับ แต่ว่าผมมาขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วผมมาครั้งแรกก็ทำให้ผิดหวังเลยครับ ขอโทษครับ